สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดมินจะมา unboxing พัสดุจากโฮจิมินห์นะคะ ก็ส่งมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม แล้วก็เพิ่งได้รับเช้าวันนี้ก็คือ สิบเก้า ตุลาคม ใช้เวลาไวมาก ส่งมาจาก อ่า ซี พี นะคะ ของทางโฮจิมินห์ แล้วก็ส่งผ่านเวียดเทล ซึ่งก็หลายคนอาจจะยังไม่ไม่ทราบว่านอกจากเราจะส่งพัสดุผ่านไปรษณีย์นะคะ ของที่เวียดนามเนี่ยก็ยังมีบริการ อของเอกชนแล้วก็อื่นๆอีก แล้วเวียดเทลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยใช้บริการตรงนี้นะคะ เลยบอกรายละเอียดไม่ได้มาก อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ลองมาดูว่าข้างในจะเป็นอะไร ลองมาดู แต่รู้สึกว่า <laughs> สภาพนี้มานี่แบบว่าค่อนข้างสมบุกสมบันกันทีเดียวนะคะ ดีที่มันเป็นหนังสือเนี่ยค่ะ คือเห็นอยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าถ้าบ้านเรานี่คือแบบหีบห่อมันจะต้องสมบูรณ์เนาะ ก็ไม่เป็นไรอะนะคะ มันมาถึงก็ก็ดีละ เดี๋ยวอืมสีอืมอ่าเป็นหนังสือจำนวน ยี่สิบ เล่มนะคะ อ่า เราจะมารีวิวกันซะหน่อย รีวิวพร้อมกันเลย เล่มนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ชื่อหนังสือเล่มนี้คือ Thái Lan trong tầm tay นะคะ ซึ่งคำว่า tầm tay เนี่ยก็คือเอื้อมมือนะคะ ถ้าจะให้เพราะๆหน่อย Thái Lan อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ออกเสียงว่า Thái Lan แปลตรงตัว <laughs> แปลตรงตัวนะคะ ก็คือประเทศไทยในเอื้อมมือนั่นเอง น่าจะเป็นการเปรียบเทียบว่า คือไทยกับเวียดนามก็ไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ไกลกันนะคะ อยู่แค่เอื้อมมือเท่านั้นเอง นี่สวยงามมากค่ะ อ่า อันนี้นะคะ นี่มีโลโก้ว่าเป็น Amazing Thailand เพราะฉะนั้น เอ่อผู้จัดทำอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ อ่าเป็น Tổng cục Du lịch Thái Lan นะคะก็คือทททนั่นเอง นะคะแต่ว่าเป็นอ่าของที่ที่โฮจิมินห์ นี่ค่ะผลิตที่โฮจิมินห์ อ่าด้านอันนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่สวยงาม ส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ค่ะ กว้างกว่าฝ่ามือนิดนึงแล้วก็ด้านข้าง ก็จะเป็นชื่อหนังสือ Thái Lan trong tầm tay นะคะ นี่ข้างหน้าก็จะมีรถตุ๊กๆนะคะมีวัดพระแก้ว เป็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยคราวนี้ เราลองมาดูด้านในว่าว่าเป็นยังไง อ๋อข้างในนี่เป็นเป็นภาษาเวียดนามนะคะเดี๋ยวดูสิ อ๋อ อ๋อเป็นเวียดนามหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเรามาดูกันดูสารบัญแล้วกัน อืม นี่ค่ะสารบัญเป็นแบบนี้ อ่าเล่มนี้คิดว่าเหมาะสำหรับคือทำมาเพื่อชาวเวียดนามนะคะไม่มีภาษาไทยเลย ไม่มีเลย อ่ะมีนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนละกัน สำหรับสารบัญนะคะในนี้เขาก็จะมีแบ่งเป็น ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะคะภาคตะวันออกแบบนี้แล้วก็มี เป็นอันนี้เป็นหลิกจิ่งก็คือเหมือนกับ เป็นแผนการเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนอย่างเช่นจากกรุงเทพไปอยุธยาไปหัวหินหรือว่าเกาะสมุยนะคะ แล้วก็มีแผนการเดินทางสำหรับชาวเวียดนามที่อยู่โฮจิมินห์นะคะจะเดินทางไป ตัวอย่างเช่นไปกรุงเทพเขาใหญ่หัวหิน อ่านี่เขาก็จะมีแบบแนะนำเดี๋ยวเราเรามาเริ่มดูตรงนี้หน่อยกันละกันนะคะสมมุติว่าเราจะดูแผนการเดินทางจากโฮจิมินห์ไปกรุงเทพหน้าสามร้อยสี่สิบเจ็ดเขาแนะนำยังไงบ้าง อืม โต๊ยถือเสาก็คือเหมือนเป็นการ อ่า ไปทริปในช่วงสุดสัปดาห์เลยก็คือในเย็นวันศุกร์นะคะโต๊ยถือเสา อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่า เอ่อออกเดินทางตอน สองทุ่มสี่สิบห้า จาก ซันไบเตินเซินเยตนะคะ ไปถึงกรุงเทพนี่ค่ะประมาณสี่ทุ่มครึ่ง คือเขาก็จะวางแผน เอาไว้ให้เลยว่าแต่ละวันนี้ทำอะไรบ้าง อุ้ยน่าสนใจอ่ะ ดีจังเลยเหมาะสำหรับแบบ เราไม่อยากลางานเยอะเนาะ เราเราไปเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ หรือว่าถ้าสมมุติว่าไป จากโฮจิมินห์ไปเขาใหญ่ไปหัวหินนะคะ เขาก็จะบอก พูดถึงหัวหินเราก็แบบไม่ได้ไปนานแล้ว คือคือตอนนี้อยากไปไหนก็ได้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ไปไหนนานแล้ว นะคะ อ่านี่ค่ะ อย่างหน้าถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเป็นทริปสำหรับ สี่ วัน สาม คืนแบบนี้นะคะ กรุงเทพไปกาญจนบุรี เขาก็จะแนะนำ การเดินทางนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย มีบอกเลยวันที่หนึ่งนะคะทำอะไร วันที่สองที่สาม อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ เราว่ามันน่ารักมากเลย คิดว่าเพื่อนๆชาวเวียดนามจะชอบ แต่ส่วนเรานะคะ ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะได้ศึกษาคำศัพท์นะคะ เราก็ต้องอันนี้ เก็บไว้ให้ตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมอบให้เพื่อนที่ คู่ควรกับการได้หนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูว่า นอกจากแผนการเดินทางแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบๆว่า มันมีภาษาไทย เหมือนเป็นคำศัพท์อะไรหรือเปล่า เหมือนอยู่ตรงด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวเราลองดูส่วนอื่น กันหน่อยดีกว่า อืม เรามาเริ่มกันที่กรุงเทพแล้วกันนะคะ มาดูกรุงเทพหน้า สามสิบสี่ สมมุติว่าเรายังไม่เคยไปกรุงเทพเลยนะคะ เราก็ จะใช้หนังสือเล่มนี้ นะคะ เป็นผู้ช่วยในการท่องเที่ยว โอ้แล้วหนังสือออกแบบมาแบบ น่ารักมากเลยค่ะ เสียงที่ได้ยินนี่เป็นเสียงก่อสร้างนะคะ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วย นี่ขนาดแบบ เดี๋ยวปิดหน้าต่างนิดนึงก็ มันก็ยังแบบเข้ามา อ๋อ นี่นะคะ อันนี้เป็นกรุงเทพ อย่างหน้านี้เขาก็จะแนะนำ phương tiện đi lại ở Bangkok นะคะ ก็คือเอ่อ ระบบ ขนส่งสาธารณะนะคะ ที่กรุงเทพมีอะไรบ้าง อย่างอันแรกมาเลยก็จะเป็น tàu điện trên không บี ที เอส นะคะ ก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง มี tàu điện ngầm เอ็ม อาร์ ที นะคะ รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มี xe bus นะคะ มี thuyền ก็คือเรือแล้วก็มีแท็กซี่ นี้ น่าสนใจจังเลยเดี๋ยวว่างๆจะอ่านว่า เขาเขียนไว้ยังไงบ้าง เวลาเราอ่านเนื้อหาที่เรามีความรู้อยู่แล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะเราก็มีหน้าที่แค่ดูคำศัพท์ใหม่ๆในหนังสือแค่นั้น นี่แล้วเขาก็มีแผนที่มาให้ด้วยนะคะ อืม นี่นอกจากนั้นนะคะนอกจาก ที่กล่าวมาหน้าเมื่อกี้ก็ยังมีแซโอมนะคะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์มีแซตุ๊กตุ๊กนะคะ นี่น่าสนใจมากแล้วอันนี้ก็จะเป็น Những điểm tham quan nên đến ở Bangkok ก็คือเป็นจุดท่องเที่ยวที่ควรจะไปที่กรุงเทพ มีที่ไหนบ้างเออบางที่เราก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ว่าว่าจะต้องไป เออดีดีมากๆเลยค่ะละเอียดด้วยนะคะนะแบบมีที่อยู่ ให้ครบเลย อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างของ ของกรุงเทพนะคะ เล่มนี้คิดว่าไม่ไม่ได้ทำขายแหละเขาทำแจกนะคะ อ๋อนี่เว็บเว็บไซต์นี้นะคะถ้าทุกคนจะลองเข้าไปดูผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ดอท วี เอ็น อืมอ๋อก็คือเป็นตัวนี้น่าจะย่อมาจากวันฝ่อง ไดเซียนนะคะเป็นสำนักงานตัวแทนอยู่ที่นครโฮจิมินห์ เป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาโอ้สวยงามมากเลย ค่ะก็ มารีวิวกันเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่มนี้ก็ให้ติดต่อไปตามเว็บไซต์นี้นะคะคิดว่าเป็นช่องทางที่ติดต่อได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะหรือว่าตามเบอร์โทรนี้ว่าเล่มนี้เขา แจกหรือว่าให้ยังไงนะคะ อันนี้ส่วนตัวก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ ซี พี โฮจิมินห์นะคะที่ เอามาแบ่งปันเดี๋ยวเราก็จะไปแบ่งปันต่อแต่ว่าอาจจะต้องเลือกคนให้นิดนึงนะคะเพราะว่าคนรู้จักเยอะมาก โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม YouTube แล้วก็ Facebook Page Talk About Vietnamese นะคะสวัสดีค่ะ